Kitti Sale and Service บริษัทลิฟต์คุณภาพประสบการณ์เกือบ 40 ปี ทั้งลิฟต์บรรทุก ลิฟต์โดยสาร ลิฟต์ขนอาหาร ลิฟต์ขนส่งผู้ป่วยและอื่นๆ มั่นใจในคุณภาพไม่ทิ้งงาน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ ## EP ที่ 765 ค่ะ แกรว่าเราจะได้ทำ Hashtag ของคนคนนี้อีกกี่ EP เรื่องราววันนี้เป็นของคุณกันจอมพลังอีกแล้วค่ะ อันเนื่องมาจากคุณกันเนี่ยไปให้สัมภาษณ์บ่อยๆ ว่าเขาเนี่ยซื้อของให้กองทัพเพราะกองทัพเป็นคนขอร้อง แต่ปรากฏว่ากองทัพออกมาปฏิเสธนะคะว่าไม่เคยขอร้อง กองทัพเนี่ยมีงบประมาณสนับสนุนเพียงพออยู่แล้ว ยิ่งชุดเกราะนี่ไม่ต้องเอามาเลยเพราะเอามาก็ใช้ไม่ได้ ทางกรรมาธิการก็เลยมีการเรียกคุณกันเข้ามาชี้แจงค่ะว่ากองทัพมีการร้องขอจริงไหม ซึ่งคุณกันก็ยืนยันว่าจริง มีหนังสือตาครุฑมาถึงเขาด้วยนะ อ้าว ชิบหายละ กองทัพเล่นกัน กันเล่นกองทัพ แล้วเรื่องราวรายละเอียดมันจะเป็นยังไงก็ไปฟังกันในแฮชแท็กกันจอมพลังค่ะ เรื่องราวก็คือคุณกันเนี่ยอยู่ริมพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชามาตั้งแต่สถานการณ์การปะทะกันครั้งแรกเนาะ ลงไปช่วยงานทหารหลายอย่างค่ะ อย่างเช่นงานสร้างบังเกอร์ ในบริเวณพื้นที่ปะทะซื้อเสบียงอาหารสร้างถนนให้ทหารสร้างห้องน้ำติดน้ำติดไฟให้บ้านพักทหารริมชายแดน ที่สำคัญคือการจัดหายุทธภัณฑ์ค่ะ อย่างเช่นรถกระบะสำหรับขนของ กล้องส่องในความมืด โดรน แล้วก็ที่ดราม่าที่สุดก็คือชุดเกราะเลเวล 4 ค่ะ โดยคุณกันมักจะอ้างหลายครั้งว่าตัวเองได้รับคำขอร้องจากกองทัพ ไม่ว่าจะเป็นการขอให้ช่วยสร้างบังเกอร์ สร้างถนน การจัดหารถกระบะมาขนกำลังพล รวมถึงการขอร้องให้จัดหาชุดเกราะให้ทหารด้วย คุณกันลงคลิปว่ามีทหารชั้นผู้น้อยหลายคน ออกมาขอบคุณเขา เพราะถ้าไม่มีบังเกอร์หรือชุดเกราะของคุณกันเนี่ยพวกเขาคงตายไปแล้วนะ แต่ตลอดที่ผ่านมามันก็ไม่เคยมีภาพเอกสารขอความอนุเคราะห์จากกองทัพ หรือแม้แต่ข่าวที่ว่าคุณกันส่งมอบชุดเกราะให้กับกองทัพอ่ะก็เป็นข่าวที่ออกมาจากเพจกันจอมพลังทั้งนั้นนะคะ และในภาพก็ไม่ได้ระบุอะไรมากกว่าคุณกันมอบเกราะให้ทหารแต่ไม่ได้ระบุว่าหน่วยไหน จากการกระทำของคุณกันค่ะไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ยมันเป็นการออกมาแฉได้เป็นอย่างดีเลยว่ากองทัพไทยไร้ประสิทธิภาพปล่อยให้พลเรือนต้องเข้ามาทำหน้าที่กิจการทางทหาร อย่างการสร้างบังเกอร์ทำถนนทำห้องน้ำแบบนี้คุณไม่ดูแลสวัสดิการของทหารที่อยู่ริมชายแดนเลยเหรอ ที่พีคสุดคือการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ค่ะ งบที่ได้ไปปีละ 200,000 ล้านมันไปอยู่ไหนทำไมต้องไปเรี่ยไรจากประชาชนนะด้วยเหตุนี้เองกองทัพก็เลยถูกตั้งคำถามมากมายค่ะ ยังไม่รวมเรื่องที่ปล่อยให้คุณกันซึ่งเป็นประชาชนธรรมดาเข้าไปในพื้นที่สงครามอีก ต่อมาค่ะ ประเทศเรามีสิ่งที่เรียกว่ากรรมาธิการหรือกมธ.เป็นคณะบุคคลที่ก่อตั้งขึ้นจากสภาผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสภา เพื่อทำหน้าที่ในการพิจารณาศึกษาเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของสภา โดยกมธ.มี2แบบก็คือกมธ.สามัญเป็นกมธ.ที่ตั้งแล้วตั้งเลยไม่มีการยุบค่ะ อย่างเช่นกมธ.ความมั่นคง กมธ.เศรษฐกิจ กมธ.ต่างประเทศ กมธ.การท่องเที่ยวหรือกมธ.ทหารค่ะ ส่วนอีกแบบเป็นกมธ.วิสามัญอันนี้จะตั้งขึ้นมาเพื่อศึกษาเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาณตอนนั้นอย่างเช่น กรรมาธิการศึกษาพรบผลิตนม การศึกษาการขุดลอกแม่น้ำป่าสักเป็นต้น พอจบงานแล้วก็จะยุบทิ้งไปค่ะ กรรมาธิการมีอำนาจในการพิจารณา ตรวจสอบหาข้อเท็จจริง ติดตามเสนอแนะ นโยบายหรือการปฏิบัติงาน แต่ในความเป็นจริงเนี่ยอำนาจของกรรมาธิการมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ แบบว่าเราไม่สามารถบังคับให้ทุกคนเข้ามาชี้แจงกับเราได้ หรือไม่สามารถบังคับให้ใครส่งเอกสารให้เราได้อะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรรมาธิการทหารจะปวดหัวหนักมากค่ะ เพราะว่าเรียกตัวกองทัพกองทัพก็ไม่ค่อยมาชี้แจง ถ้าจะมาก็จะมาแบบซูมอะขอเอกสารอะไรก็มักจะอ้างความลับทางความมั่นคงนะคะ จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยกรรมาธิการก็ได้มีการสอบถามถึงการใช้งบประมาณของกองทัพค่ะ ในเมื่อกองทัพเบิกงบไปสร้างถนน เบิกงบสำหรับสนับสนุนสถานการณ์ริมชายแดน แต่คุณกันออกมาบอกว่าคุณกันเป็นคนสร้างถนน และใช้งบบริจาคจากพี่น้องประชาชนอ้าวแล้วงบที่กองทัพเบิกไปไปไหนอะกรรมาธิการทหารก็เลยมีการตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะ โดยในวันที่ 11 กันยากรรมาธิการทหารได้มีการจัดประชุมและเชิญกองทัพเข้ามาชี้แจงด้วย ซึ่งก็ปกติค่ะ กองทัพไม่ค่อยส่งคนมาที่กรรมาธิการหรอกส่วนใหญ่เขาก็จะวิดีโอคอลเข้ามา เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้ามีปัญหาสัญญาณก็หายได้เลยนะ วันนั้นเนี่ยโฆษกกองทัพบกยืนยันว่ากรณีบริจาคของให้ทหารปฏิบัติงานที่ชายแดนไทยกัมพูชา เราไม่มีอะไรขาดแคลนเลย เรายังบอกเขากลับไปด้วยซ้ำว่าถ้าเราอยากได้อะไร เดี๋ยวเราจะบอกเอง อาจจะมีเล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่นยากันยุง ส่วนเสื้อเกราะเรียนชัดๆว่าไม่อยากไปทำลายความรู้สึกของผู้หวังดี แต่จริงๆ เราไม่สามารถใช้ได้ เพราะมันจะต้องเป็นยุทธภัณฑ์ที่อยู่ในมาตรฐาน จริงๆ แล้วให้มาก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี ถ้ายุทธภัณฑ์กองทัพบกไม่ขาดแคลนแน่นอน มันจะมีแค่ของบางอย่างที่เอามาแก้ปัญหาชั่วคราว อย่างเช่นตอนนั้นมีรั้วลวดหนามอันเดียวเพราะขอไม่ทัน แต่เสื้อเกราะไม่ได้ขอแน่ๆ แล้วก็ยังไม่เห็นว่ามีหน่วยงานไหนของกองทัพได้รับจริงๆด้วย ก็คือออกมาปฏิเสธอย่างชัดเจนว่าไม่ขอไม่ขาด ซึ่งขัดกับคุณกันจอมพลังที่บอกว่าทั้งขอทั้งขาดอย่างสิ้นเชิงนะตัดภาพมาในวันที่ 29 ตุลาค่ะ สช.ชัยพล พรรคประชาชนหนึ่งในกรรมาธิการทหารได้ออกมาโพสต์ในเพจส่วนตัวว่าพรุ่งนี้ทางกรรมาธิการทหารต้องการติดตามหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถานการณ์การบริหารทรัพยากรของกองทัพในเหตุการณ์ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา ด้วยความที่มีการสื่อสารหลายฝ่ายไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันทำให้เกิดความสับสนถึงสถานการณ์ที่แท้จริงว่าสรุปกองทัพขาดแคลนอะไรหรือไม่กลาโหมได้งบ 200,000 ล้านบาทต่อปีแต่หากไม่ได้พร้อมรบจริงๆยังมีสิ่งของที่ขาดเหลืออีกมากที่ต้องอาศัยภาคประชาชนบริจาคตามสื่อเราก็ควรต้องดูว่าต้องปรับปรุงอย่างไรในขณะเดียวกันกองทัพก็ชี้แจงว่าไม่เคยขาดไม่เคยขอไม่เคยรับและไม่เคยใช้สิ่งของบริจาคใดๆจากประชาชนทำให้สงสัยเหมือนกันว่าแล้วที่ประชาชนออกมาระดมทุนสิ่งของกันมากมายให้กองทัพตามที่เข้าใจว่าขาดแคลนนั้นคืออะไรกันแน่อยากเชิญคุณกันจอมพลังเข้ามาชี้แจงข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ด้วยตัวเองกรรมาธิการทหารได้พยายามติดต่อคุณกันไปทางทุกช่องทางเท่าที่จะทำได้แต่ยังไม่มีการตอบกลับมาอยากให้คุณกันเข้าร่วมการชี้แจงนี้เพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวคุณกันเองและเพื่อสนับสนุนการทำงานของกองทัพให้มีประสิทธิภาพไม่ทับซ้อนจนเปลืองงบประมาณโดยใช่เหตุค่ะต่อมาในเช้าวันที่ 30 ตุลาคมเช้าก่อนมีการประชุมค่ะโฆษกกองทัพบกได้ให้สัมภาษณ์ในรายการคุณสรยุทธ์นะคะบอกว่า ไม่เคยขอรับบริจาคอะไรจากคุณกันทั้งอาหาร บังเกอร์ ถนนหนทางหรือยุทธภัณฑ์ต่างๆที่ได้มา แต่เป็นน้ำใจของการแสดงออกบางครั้งก็ยากที่จะปฏิเสธ น้ำใจของประชาชน การช่วยเหลือหรือบริจาคใดๆหากมีเจตนาดีก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ทุกอย่างต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง โปร่งใส ไม่สร้างความเข้าใจผิดต่อสังคม เพราะกองทัพมีระบบจัดการงบประมาณ และการสนับสนุนภายในอยู่แล้ว เรื่องนี้ยิ่งตอกย้ำความย้อนแย้งกับสิ่งที่คุณกันพูดเข้าไปอีกค่ะ หลายคนก็แบบอ้าวคุณกันเพิ่งโดนคุณธรรมนัสทิ้งมาตอนนี้ก็โดนกองทัพทิ้งอีกแล้วเหรอเนี่ยด้านคุณกันในที่สุดก็มีการเคลื่อนไหวนะคะ ตอนบ่ายโมงคุณกันได้โพสต์ว่าส่งลิงก์เข้าร่วมประชุมให้ผมได้เลย 4 โมงผมจะเข้าประชุมด้วยว้าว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 ทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอตอน 4 โมงค่ะ สรุปเรื่องราวที่เกิดขึ้นในการประชุมค่ะ คุณกันเนี่ยเข้ามาประชุมตอน 4:25 แล้วบอกว่ามีเวลาแค่ 20 นาทีเพราะติดไลฟ์งานลูกค้า บอกว่าเพิ่งจะทราบเรื่องตอนตี 3 เวลาค่อนข้างกระชั้นชิด แต่ได้เตรียมเอกสารเบื้องต้นที่หน่วยงานความมั่นคง ขอรับความอนุเคราะห์ทั้งทหารและตำรวจเช่น การขอรับความอนุเคราะห์แผ่นเกราะแข็งเพื่อป้องกันกระสุนระดับ 4วิธีซื้อคือหน่วยงานจะส่งจดหมายขอความอนุเคราะห์มาให้มูลนิธิ โดยระบุให้มูลนิธิเนี่ยจ่ายเงินกับบริษัทเจ้าของสินค้า ถึงเวลาคุณกันก็แค่ไปถ่ายรูปส่งมอบเฉยๆ คือหน่วยงานทำหนังสือให้มูลนิธิช่วยจ่ายตังค์ให้เฉยๆอะด้วยวิธีนี้ค่ะก็สามารถตอบคำถามได้ว่าทำไมคนธรรมดาถึงสามารถซื้อเกราะได้ ทั้งๆที่ตามกฎหมายคนธรรมดาซื้อยุทธภัณฑ์ไม่ได้นะคะ ก็คือคุณกันไม่ได้เป็นคนซื้อเกราะจริงๆ แต่เป็นแค่ตู้ ATM ให้เฉยๆนะกรรมาธิการถามว่าคุณกันรู้ไหมว่าประชาชนไม่สามารถซื้อเกราะได้ แต่คุณกันบอกว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่แนวหน้ามีความจำเป็นต้องเตรียมพร้อม ด้านกำลังพลและอุปกรณ์เพื่อให้การปฏิบัติงานเกิดผลสูงสุดในการปกป้องอธิปไตยและประชาชนค่ะ ก็กรรมาธิการถามไม่ตรงคำตอบอะคุณไอซ์บอกว่าเพื่อปกป้องคุณกันเองและตัวมูลนิธิ คุณกันควรส่งเอกสารต่างๆมาให้กรรมาธิการเพื่อจะได้ตรวจสอบว่าเอกสารเหล่านั้นเป็นเอกสารที่ออกจากหน่วยงานราชการจริงหรือไม่ มีกี่ฉบับ เพราะมันจะเป็นเรื่องใหญ่มากๆ ถ้าของเหล่านี้อยู่ในงบประมาณที่ตั้งไว้ว่ามีการจัดซื้อแล้ว แต่กองทัพมาขอเงินจากประชาชนอีก คุณกันยอมรับว่าเคยมีการเข้าไปในพื้นที่ปะทะพื้นที่อัยการศึก ตอนนั้นชาวบ้านเข้าไปกันหลายคนช่วยกันทำถนน มีการทักเข้ามาขอความอนุเคราะห์ ส่วนมากเป็นอุปกรณ์ต่างๆ เช่นโน้ตบุ๊กเพื่อใช้ในการคำนวณระยะกระสุนปืนใหญ่ เพราะสภาพของเดิมเก่าแล้ว รวมถึงการเข้าไปสร้างถนนในพื้นที่ เข้าใจว่ากองทัพมีศักยภาพแต่อาจติดปัญหาขั้นตอนในการเบิกจ่าย แต่ของมูลนิธิคุยกันอีก 2 วันก็สามารถดำเนินการได้เลยย้ำว่าขอให้การให้ข้อมูลครั้งนี้อย่ากระทบต่อทหารชั้นผู้น้อย และถ้ามีโอกาสอยากเชิญกรรมาธิการไปดูพื้นที่หน้างาน บางฐานมีทหารอยู่ 50-60 คน แต่ห้องน้ำใช้ได้เพียงห้องเดียว จุดนี้คุณชัยพลก็เลยตอบกลับไปว่ากรรมาธิการลงพื้นที่เรื่อยๆอยู่แล้ว ได้เห็นสภาพความเป็นอยู่ของนายทหารชั้นผู้น้อยอยู่แล้ว เราเลยพยายามโฟกัสการแก้ไขปัญหาเชิงระบบ ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาได้จริงๆ สิ่งที่จะช่วยแก้ไขปัญหาได้จริงๆ คือเอกสารที่ขอคุณกันไป ถ้าคุณกันพาลงพื้นที่ก็จะเป็นภาพเดิมๆที่เราเคยเห็นอยู่แล้ว แต่เรื่องที่มันเป็นปัญหาจริงๆของการประชุมครั้งนี้คือไม่ว่าจะทำยังไงอ่ะคุณกันก็ไม่ยอมเอ่ยชื่อหน่วยงานที่ส่งจดหมายขอความอนุเคราะห์เข้ามาค่ะ แล้วก็ไม่ได้สัญญาหรือรับปากด้วยว่าจะส่งจดหมายนี้ให้กับกรรมาธิการนะ บอกแค่ว่าติดลูกค้าไลฟ์แล้วก็จากไปเลย ต่อมามาถึงตัวแทนของกองทัพค่ะโฆษกกองทัพบกเป็นคนมาชี้แจงใจความโดยสรุปคือกองทัพไม่ได้รับบริจาคเงินเพราะวุ่นวายแต่ไม่นึกว่าจะมีการบริจาคเกราะเข้ามาด้วยแต่กองทัพก็ไม่ได้ขาดนะถ้าบริจาคมาจริงก็เท่ากับว่าหน่วยงานมีชุดเกราะ2ชุดกองทัพไม่เคยทำหนังสือขอความอนุเคราะห์แน่ๆแต่หน่วยย่อยจะขอหรือเปล่าตนไม่รู้ตนไม่มีข้อมูลเรื่องที่ประชาชนสามารถเข้าพื้นที่ชายแดนได้เป็นช่วงจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการควบคุมแตกต่างเนื่องจากไม่ได้มีความเข้มข้นของการใช้อาวุธเท่าชายแดนบริเวณอื่นจากนั้นกรรมาธิการก็ตีกับกองทัพค่ะเพราะคุณไอซ์บอกว่าที่โฆษกชี้แจงมาเหมือนว่าส่วนกลางแทบไม่ได้รู้เลยจริงๆว่าหน้างานเป็นอย่างไรขาดอะไรกลายเป็นว่าคุณกันเป็นฮีโร่ของทหารผู้น้อยที่อยู่หน้างานเพราะกองทัพแทบไม่รู้เลยว่าเขาต้องการอะไรและไม่ได้ฟังเสียงของพวกเขาด้วยถ้าทหารชั้นผู้น้อยออกไปพูดก็คงได้โดนผู้บังคับบัญชาการด่าแล้วงี้จะพูดได้ไงว่ากองทัพพร้อมสำหรับการป้องกันประเทศการแลกเปลี่ยนข้อมูลค่อนข้างมั่วซั่วมากกองทัพส่วนกลางไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหน้างานขอความอนุเคราะห์อะไรจากมูลนิธิอะไรไปบ้างส่วนโฆษกก็สวนกับคุณไอซ์มาค่ะว่าไม่ควรพูดแบบนี้เพราะไปตำหนิโดยที่ยังไม่ทราบข้อมูลครบถ้วนอันนี้ไม่เหมาะสมคนที่อยู่หน้างานเท่านั้นถึงจะรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างเพียงแค่ตัวผมได้รับข้อมูลมาแล้วจะดูถูกกันว่าเหมือนมั่วซั่วไม่มีใครมั่วซั่วหรอกครับมันอาจจะต้องใช้เวทีนี้ในแบบที่ให้เกียรติกันบรรยากาศที่คุยมาทั้งหมดท่านไม่เป็นมิตรกับทหารและไม่ได้รู้สึกอะไรเลยสิ่งที่เราทำทั้งหมดเพื่อประเทศชาติและประชาชนก็ตีกันต่อยาวๆค่ะคือกรรมาธิการก็บอกว่าก็ถามไปแล้วเองไม่ยอมตอบคำถามอ่ะกองทัพก็บอกว่าข้าตอบไปแล้วเองอ่ะฟังไม่ละเอียดเองไม่จบค่ะสรุปก็คือไม่ได้อะไรเลยเอกสารที่คุณกันส่งให้มาก็เป็นแค่หนังสือขอบคุณในความอนุเคราะห์นะคะซึ่งเป็นหนังสือที่หน่วยงานราชการจะออกให้กับใครก็ตามที่เอาของมาบริจาคแต่มันไม่ได้แปลว่าหน่วยงานนั้นขอรับบริจาคของไปอะกรรมาธิการพยายามขอเอกสารซึ่งจะเป็นข้อมูลที่ชี้ชัดว่าตกลงคุณกันเป็นคนให้เองหรือกองทัพขอกันแน่แต่คุณกันไม่ให้ค่ะบอกว่ากลัวมีคนเดือดร้อนถามว่าใบอนุเคราะห์นี้มีทั้งหมดกี่ใบคุณกันบอกให้ไปดูที่พื้นที่หน้างานดีกว่าผมทำงานเพื่อทหารชั้นผู้น้อยแล้วก็ตัดสายไปจบส่วนกองทัพค่ะกรรมาธิการขอให้ช่วยชี้แจงว่ามูลนิธิหลายมูลนิธิเปิดรับบริจาคบอกว่ากองทัพขาดแคลนรวมถึงมีใบอนุเคราะห์ยืนยันแต่กองทัพบอกว่าไม่ได้ขาดแคลนอะไรเลยช่วยอธิบายเรื่องนี้หน่อยได้ไหมกองทัพบอกว่าท่านพูดแบบนี้เหมือนโจมตีกองทัพไม่เป็นมิตรกับทหารกรรมาธิการก็บอกว่าไม่ได้โจมตีถามเพราะทั้งสองฝ่ายพูดไม่ตรงกันกองทัพก็เลยบอกว่าตอบไปหมดแล้วท่านฟังไม่รู้เรื่องเองอ้าวเอาสิสู้มือมากแต่สรุปก็คือไม่ได้อะไรเลยนะหลังการประชุมค่ะสสชัยพลได้ออกมาโพสต์ว่ายังมี7คำถามที่ยังค้างคาอยู่ในการประชุมครั้งนี้นะคะอย่างแรกคือ 1. เอกสารขอความอนุเคราะห์จากกองทัพเพื่อสนับสนุนจากภาคเอกชนมีอยู่จริงหรือไม่ 2. กองทัพขาดแคลนสิ่งของที่จำเป็นต่อการปฏิบัติหน้าที่จริงหรือไม่ 3. กองทัพได้รับของบริจาคจริงหรือไม่ 4. กองทัพได้ใช้ของบริจาคจริงหรือไม่ 5. กองทัพสามารถให้หน่วยย่อยเปิดรับบริจาคเองได้โดยไม่ต้องแจ้งหน่วยหลักได้หรือไม่ 6. เกิดการเบิกจ่ายงบประมาณซ้ำซ้อนกับสิ่งของที่ได้รับบริจาคหรือไม่ 7. เราสามารถเชื่อในประสิทธิภาพการซื้อของงบประมาณต่างๆของกองทัพได้หรือไม่ ในคืนนั้นเองค่ะมีการขุดภาพที่คุณกันเนี่ยเคยชูเอกสารขอความอนุเคราะห์ซื้อชุดเกราะมานั่งแกะอักษรกันนะคะว่าใครเป็นคนขอ แต่ปรากฏว่าเอกสารนั้นมันเป็นการขออนุเคราะห์โดยตำรวจตระเวนชายแดนค่ะไม่ใช่กองทัพ สรุปก็คือยังไม่มีหลักฐานว่ากองทัพเคยส่งหนังสือขอความอนุเคราะห์ให้คุณกันนะคะจนกระทั่งเมื่อตอนเช้าค่ะคุณกันได้อัปโหลดรูปเอกสารขอความอนุเคราะห์ซึ่งมีตาครุฑและระบุว่ามาจากหน่วยอะไรสักอย่างค่ะคือเขาเซ็นเซอร์ชื่อหน่วยแต่เท่าที่เข้าใจคือน่าจะเป็นหน่วยงานของทหารนะส่วนตอนบ่ายก็โพสต์คลิปส่งมอบชุดเกราะกันทุ่นระเบิดให้ทหารทีม TMAC บอกว่าไปเจอทหารในป่าลึกเห็นชุดเกราะเก่ามากก็เลยจัดให้ใหม่ซึ่งถ้าซื้อตามระเบียบต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า6เดือนหรือ1ปีแต่พวกเขาสามารถใช้เวลาเพียง1สัปดาห์ก่อนจะแปะเลขบัญชีขอรับบริจาคค่ะแล้วทำไมเราจะต้องสนใจการประชุมครั้งนี้ขนาดนั้นกรรมาธิการจะไปเค้นอะไรกองทัพเค้นอะไรคุณกันหนักหนาอย่างแรกก็คือสมมุติว่าหน้างานมีปัญหาจริงๆหน่วยเล็กขอรับบริจาคจากคุณกันจริงๆและคุณกันต้องเข้าไปช่วยจริงๆแปลว่ากองทัพเนี่ยไม่สามารถทำภารกิจปกป้องประเทศได้จริงค่ะเบิกงบช้าของไม่พอไม่ได้สนใจความต้องการของทหารในพื้นที่จนคุณกันต้องไปดูแลอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่กมธ.จะต้องไปปรับปรุงการทำงานโครงสร้างของกองทัพเงิน 200,000 ล้านที่ให้ไปทุกปีถ้าปกป้องประเทศไม่ได้ก็ไม่ควรจะได้หรือเปล่าอย่างที่2คือถ้ากองทัพขอรับความอนุเคราะห์ทั้งที่สิ่งนี้มันมีการตั้งงบประมาณไปแล้วอะแปลว่าอาจจะเกิดการทุจริตได้นะคะแบบว่ามีการตั้งงบสร้างถนนแต่สรุปคุณกันเป็นคนสร้างเอาเงินบริจาคมาสร้างแล้วงบที่กองทัพเบิกไปอะหายไปไหนเอ่ยข้อนี้สำคัญมากที่คุณกันควรจะส่งเอกสารให้กรรมาธิการนะคะกรรมาธิการจะได้ไปเทียบว่าอะไรบ้างที่กองทัพเบิกใช้งบประมาณไปแล้วและอะไรบ้างที่คุณกันเป็นคนสร้างให้แล้วเอาจริงๆถ้าคุณกันอยากปกป้องทหารตัวเล็กตัวน้อยจริงๆอ่ะควรจะให้เอกสารกรรมาธิการเพื่อกรรมาธิการอ่ะจะเอาไปเล่นทหารตัวใหญ่นะอย่างที่3คุณกันเคยบอกว่าซื้อรถกระบะมือ2มาช่วยทหารในราคาคันละ 700,000 ค่ะแต่ปรากฏว่าพอไปเช็คราคาซื้อรถมือ1ร้านเดียวกันรุ่นเดียวกันอ่ะมันขายแค่ 500,000 เองอ่ะเอาจริงๆการที่มูลนิธิจะซื้อของถูกหรือแพงไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะคะเพราะว่ามันเป็นเงินบริจาคของประชาชนที่ยินยอมจะให้มูลนิธิเอาไปใช้อยู่แล้วอะแต่มูลนิธิเนี่ยมักถูกใช้เป็นแหล่งฟอกเงินค่ะแล้วถ้าเป็นแบบนี้ถ้าคุณกันไม่ออกมาชี้แจงอย่างมากก็แค่โพสต์ภาพเอกสารเป็นตั้งๆแต่ไม่ให้ดูเอกสารถ้าเป็นแบบนี้เราจะยังอยากจะบริจาคกับมูลนิธินี้อยู่หรือเปล่านะสุดท้ายเป็นเรื่องที่มีคนตั้งข้อสังเกตเรื่องของการซื้อชุดเกราะค่ะคือชุดเกราะที่คุณกันจอมพลังซื้อให้กองทัพเนี่ยมันเป็นชุดเกราะเลเวล4ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะกองทัพใช้อยู่แค่เลเวล3และเลเวล3เนี่ยได้รับการยืนยันว่ามันเพียงพอแล้วกับการกันกระสุนแถมในใบอนุเคราะห์ยังมีการล็อกสเปคมาอีกต่างหากว่าจะเอาบริษัทไหน เฮ้ยแบบนี้มันเป็นการฮั้วกันของบริษัทเกราะกับกองทัพหรือเปล่าแบบว่าเราจะซื้อของ over spec ไปทำไมอ่ะอันนี้มีผู้เชี่ยวชาญออกมาบอกว่าจริงๆอ่ะเราก็ควรซื้อเกราะเลเวล3นั่นแหละแต่ว่าในประเทศไทยอ่ะมันไม่ได้มีตัวเลือกให้เลือกเยอะขนาดนั้นค่ะบริษัทที่ผลิตเกราะในประเทศไทยมันมีน้อยมากซึ่งตัวเลือกที่จะให้ซื้อก็มีแค่นั้นแหละนะโอเคค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวสรุปการประชุมของกรรมาธิการเมื่อวานนะคะใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้เหมือนเดิมและเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าและสรุปแฮชแท็กแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเนมด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะช่องเนมเปิดระบบสมาชิกแล้วใครที่ชอบคลิปการสรุปเนมอยาก support เนมก็สามารถกดเข้ามา support เป็นกำลังใจกันได้นะคะวันนี้ใครไปฉลองฮาโลวีนกันก็อย่าลืมเมาไม่ขับนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะเฮ้